สวัสดีจ้ะแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเจอกันเป็นประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะผลฟุตบอลที่น่าสนใจ แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้ก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางด้านหน้าที่เห็นตรงนี้ฝากด้วยนะอย่าหายหลอดนะเอ้ากลับมาที่สตูใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะวันนี้ก็หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขกันต่อไปนะจ๊ะกับนี่ทีมงานของเราคุณแจ๊บสปอร์ตเทดีหกเก้าอ่ะนี่เสื้อสวยๆแบบนี้ขอบพระคุณด้วยนะจ๊ะกับ Joker Family แล้วก็บอสตั๊กนี่พี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเองนะจ๊ะกับเสื้อก็มาดิครับนะขอบคุณพี่ฟลุกแล้วก็พี่ตุ้งนิ้งด้วยที่ส่งเสื้อตัวนี้มาเจ๊ดำนะสวยงามนะใครอยากได้ไม่รู้เขาทำขายป่ะนะลองไปติดต่อสอบถามได้ในแฟนเพจ Joker Family กันแล้วกันนะจ๊ะขอบคุณด้วยนะจ๊ะเสื้อสวยนะเสื้อสวยนะไปดูที่ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไปกับเมื่อคืนนี้กันก่อนเลยนะจ๊ะเริ่มที่ฟุตบอลไทยลีกของเรานะมีหนึ่งคู่ค่ำคืนวันจันทร์นะจ๊ะเชียงรายยูไนเต็ดนะก็เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์สบายๆเลยนะทีนี้ต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะเมื่อคืนนะกาลกัตตาพรีเมียร์ดิวิชั่น เอ นะจ๊ะอาร์มี่เรดเปิดบ้านเสมอกับชีรักไป ศูนย์ศูนย์ ไข่ไม่แตกนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวไปดูกันที่ฟุตบอลที่โอ้โหแต่งตัวนี่เน้นสัดส่วนเน้นรูปร่างเหลือเกินฟุตบอลรัสเซีย <laughs> รัสเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนะอูฟานะจ๊ะก็แพ้อูราวไปศูนย์ประตูต่อสองปิดท้ายกันที่ฟุตบอลของประเทศที่เมาก่อนลงสนามนะจ๊ะอย่างเซอร์เบีย <laughs> เซอร์เบียนะเมื่อคืนนะสโลโบดาอูชิเซ่นะจ๊ะก็เปิดบ้านเสมอกับรัตนิกี้สเกมสกามิโตวิก้าไป หนึ่งหนึ่ง อ้าวนั่นก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนทีนี้เราไปดูข่าวคราวทางฟุตบอลกันบ้างกันแล้วกันนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากหรือว่าไอโลนของอาจารย์กุ๊กก่อนกันแล้วกันหลังจากเพิ่งพลาดท่าในศึกชิงโล่การกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะก็กลายเป็นประเด็นอีกรอบนึงว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยนะทีมงานบริหารของ อีนีออส ที่นำโดยเซอร์จิม <laughs> เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะมหาเศรษฐีชาวอังกฤษวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีตัดสินใจให้เทนฮากอยู่ทำงานต่อมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือผิดเพราะรูปแบบการเล่นหรือวิธีการเนี่ยมันโอ้โหมันก็ยังดูไม่ค่อยถูกใจแฟนยูไนเต็ดหลายคนหลายส่วนอยู่นั่นเองนะทำให้เดอะไทม์สื่ออังกฤษเขาไปสัมภาษณ์เซอร์จิมมานะแล้วเซอร์จิมก็ตอบมาชัดเจนว่าทำไมก็ถึงให้เทนฮากทำงานต่อนั่นเองนะจ๊ะคือต้องเท้าความแบบนี้ก่อนซีซั่นที่แล้วยูไนเต็ดจบอันดับแปดในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วทุกอย่างแย่ที่สุดเลยนะอันดับก็แย่สุดนับตั้งแต่สโมสรลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ปี เก้าสอง เก้าสาม เนี่ยนะและประตูได้เสียก็ติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสี่ ปีแพ้ในลีกไปทั้งหมด สิบสี่ เกมจาก สามสิบแปด นัดนี่โหดมากเลยนะแต่อย่างที่บอกไปในลีกห่วยแตกดันเสือกไปชนะแมนซิตี้ใน เอฟ เอ คัพทำให้แฟนผีก็เอ๊ะเอายังไงจะให้อยู่ต่อจะให้ไปก็ลุ้นกันไปลุ้นกันมาสุดท้ายเซอร์จิมแรดคลิฟและอินีออสก็ประกาศให้เทนฮากอยู่ต่อแถมล่าสุดเพิ่งจะขยายสัญญาในออปชั่นที่มีกับสัญญาฉบับเก่าเพิ่มออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลนั่นเองนักข่าวจากเดอะไทมส์ก็ถามเซอร์จิมเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเซอร์จิมก็ตอบแบบนี้เขาบอกว่าอืมจิมบอกเลยนะว่า น้องฮากเนี่ยเป็นคนดีเป็นโค้ชที่ดีและเขาก็พยายามเต็มที่แล้วแต่จิ๋มมองว่าเขามีเรื่องที่ต้องทำเกินตัวไปหน่อยมันเยอะเกินไปเขาพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีทั้งจัดการทีมทั้งในสนามและนอกสนามจิ๋มก็มองว่าเขาก็พยายามแก้ไขปัญหาช่วยสโมสรไปพร้อมๆกันนั่นแหละแต่จิ๋มจะบอกแบบนี้ตอนเนี้ยผลลัพธ์มันจำเป็นแล้วในการชี้วัดฟอร์มการเล่นหรือว่าผลงานของพวกเราในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะได้ลุ้นแชมป์หรือไปแชมเปี้ยนส์ลีกทุกปีแต่เราทำไม่ได้เพราะนั้นมันเป็นความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่จิ๋มและทีมงานจะต้องพาทีมกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นทำงานให้ดีที่สุดอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะเราจะต้องกลายเป็นแปดทีมที่ดีที่สุดของยุโรปให้ได้ในอนาคตซึ่งถ้าเราทำไม่ได้ในตอนนี้ก็ถือว่าเราล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จเลยนั่นคือบทสัมภาษณ์ของเซอร์จิมแรดคลิฟหรือว่าลุงจิ๋มนั่นเองนะจ๊ะซึ่งพูดแบบนี้ชัดเจนแล้วนะให้อยู่ต่อเพราะว่าโอ้เรื่องที่ต้องทำเยอะเกินไปก่อนหน้านี้แต่ณวันนี้บอร์ดบริหาร ซี อี โอ ผู้จัดการกีฬาผู้จัดการฝ่ายเทคนิคทุกคนอยู่ครบตำแหน่งแล้วถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จอีกนั่นถือว่าล้มเหลวอันนี้ก็ให้สัมภาษณ์แบบมีนัยยะอยู่พอสมควรสำหรับลุงจิ๋มนะจ๊ะอ้าวไปดูที่สองว่าที่นักเตะใหม่ของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะอย่างมาไทส์เดลิกแล้วก็นุสแซมัสราอุยนั่นเองนะเซนเตอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์กับแบ็กทีมชาติโมร็อกโกจากบาเยิร์นมิวนิกนะจ๊ะซึ่งสองคนนี้แพ็กเกจรวมในการย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยหกสิบล้านยูโรยังไม่รวม add-on นะถือเป็นราคาที่ถูกมากนะในวัย ยี่สิบห้า ปีของมัตไทส์เดลิกแล้วก็ ยี่สิบหก ปีของนุสแซมัสราอุยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเขารายงานออกมาพวกแกบอกว่าเขาเนี่ยนะตรวจร่างกายกันเรียบร้อยแล้วสำหรับทั้งสองคนทั้งเดลิกแล้วก็มัสราอุยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็ไม่มีปัญหาในการตรวจร่างกายเชื่อกันว่าจะเปิดตัวกับแมนยูไนเต็ดภายในวันอังคารนี่แหละก็คือวันนี้นะหรือไม่เผลอๆคลิปนี้ on เนี่ยอาจจะเปิดตัวกันไปแล้วก็ได้นะจ๊ะโดยทั้งสองคนเนี่ยนะน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับกุนซือหัวสวยเอริกเทนฮากในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้เลยเป็นเกมแรกประเดิมก็คือคืนวันศุกร์ตีสองตรงที่จะเจอกับฟูลแลมนั่นเองนะเอ้ารอดูนะจ๊ะนี่คืออีกสองนักเตะใหม่ในยุคของเอนิออสนั่นเองนะทีนี้การมาของมาไทส์เดลิกพวกแกในวัยอวัยวะเพศ เบญจเพสยี่สิบห้าขวบเนี่ยนะจ๊ะมันก็มีคำถามเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมการอยู่ที่อาแจ็คเนี่ยถือว่าเป็นกัปตันทีมในวัยแค่ สิบหก สิบเจ็ด ขวบนี่ยิ่งใหญ่มากนะย้ายไปยูเวนตุสเนี่ยก็ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดเหนือ step แต่เล่นไปเล่นมาไปอยู่บาเยิร์นไม่ค่อยได้เล่นอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังทำให้หนึ่งคนเนี่ยออกมาตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยซื้อเนี่ยเป็นการซื้อการยกระดับทีมแบบไหนนะสำหรับริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังปากเป็ดของแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษนะจ๊ะโดยริโอสงสัยว่าเฮ้ยการซื้อเดลิกในวัยนี้ ยี่สิบห้า ปีแต่เหมือนจะหยุดพัฒนาไปนานแล้วเนี่ยนะรวมไปถึงอาการบาดเจ็บก็รบกวนอย่างหนักเนี่ยยูไนเต็ดคิดดีแล้วหรือกับการสร้างความแตกต่างในการดึงเดลิกมาร่วมทัพนะจ๊ะซึ่งริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะก็ ออกมาสัมภาษณ์ประเด็นนี้เขาบอกไปว่าลิว่าเนี่ยนะน้องเดอลิกเนี่ยนะเจ็บมาหลายต่อหลายครั้งนะนะก็ไม่ได้ค่อยลงเล่นด้วยในช่วงสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยและยูไนเต็ดไปทุ่มเงินขนาดนี้ สี่สิบห้า ล้านปอนด์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรนะห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยนะโอ้ยเขาจะสร้างความแตกต่างที่แมนยูไนเต็ดได้เหรอมันเป็นคำถามตัวเบิ้ลเริ่มเลยนะทุกสายตาเนี่ยนะทุกสื่อทุกคนจะต้องจับจ้องมาที่เขาความกดดันสูงมากเลยโอกาสนี้เป็นโอกาสใหญ่สำหรับเขาก็จริงนะแต่มันมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะมากในการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะจากฤดูกาลก่อนๆเนี่ยเขากับยูเวนตุสกับบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังอ้าวเดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายแล้วริโอจะทำนายทายทักได้ถูกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเทียบจริงๆแล้วเนี่ยอาการบาดเจ็บในช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังของเดอลิกก็เยอะจริงๆแล้วช่วงหลังกับบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ได้เป็นตัวหลักแล้วด้วยนั่นเองนะอ้าวแฟนยูไนเต็ดคิดเห็นยังไงมองว่าริโอจะวิเคราะห์ได้ถูกต้องหรือเปล่าหรือยังมั่นใจในการซื้อขายของกลุ่มทุนอินออสและมั่นใจในตัวเดลิกลองคอมเมนต์บอกเจ๊ดำหน่อยนะจ๊ะขยับไปดูอีกหนึ่งคนเคยรักที่ได้ทีมใหม่เรียบร้อยนั่นคือเดวิดเดเฮอร์นายด่านวัย สามสิบสาม ย่าง สามสิบสี่ ปีอดีตทีมชาติสเปนและของแมนยูไนเต็ดของเรานะจ๊ะอยู่กับทีมเนี่ยนะ สิบสอง ฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยหมดสัญญากับยูไนเต็ดแล้วก็เบรกจากฟุตบอลอาชีพไปเลยหนึ่งฤดูกาลเพิ่งจะเซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าม่วงมหากาฬในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหนึ่งฤดูกาลบวกออปชั่นอีกหนึ่งฤดูกาลรับค่าเหนื่อยแค่สัปดาห์ละ สี่หมื่น ปอนด์เท่านั้นเองถือว่าถูกมากนะจากตอนที่รับกับยูไนเต็ดสัปดาห์ละเกิน สามแสน ปอนด์เนี่ยนักข่าวก็ถามว่าทำไมคุณหายจากฟุตบอลไปถึงหนึ่งปีเลยล่ะมันเกิดอะไรขึ้นเดกาเปิดตัวกับฟิออเรนติน่าแล้วก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ชัดเจนเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยผิดหวังอยู่พอสมควรนะกับการที่ต้องแยกทางกับแมนยูไนเต็ดเพราะยูไนเต็ดคือหนึ่งในใจเขาเลยแล้วก็เป็นสโมสรระดับท็อปที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลสำหรับเขานั่นเองและก็ไม่เคยมีทีมไหนมาทำให้เขารู้สึกอยากจะลงสนามได้อีกรอบหนึ่งเหมือนที่ฟิออทำนั่นเองนะเดี๋ยวเดกาสัมภาษณ์แบบนี้ว่ายูไนเต็ดคือที่สุดในใจเดย์นะเดย์มองว่าเนี่ยคือสโมสรระดับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะและใจของเดย์เนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ยูไนเต็ดตลอดเวลาเดย์ไม่คิดจะเลิกเล่นหรือแขวนถุงมือเลยเพียงแต่ว่าสำหรับเดย์เนี่ยมันยากนะกับการจะหาแรงจูงใจใหม่ๆนะแล้วก็การลงเล่นให้กับทีมใหม่ๆร่วมหัวจมท้ายกับทีมใหม่เหมือนที่เดย์ทำกับยูไนเต็ดมาตลอด สิบสอง ปีเนี่ยนะจนเดย์มาเจอกับฟิออเรนติน่าเนี่ยแหละเดย์ก็เลยตัดสินใจเลือกฟิออเรนติน่าเดย์มีข้อเสนอเข้ามาเยอะมากนะแต่เดย์อยากจะลองเล่นในเซเรียอาดูสักครั้งหนึ่งพอฟิออติดต่อมาเนี่ยทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดเลยเราทั้งสองฝั่งเนี่ยทั้งเดย์และฟิออเนี่ยนะมองเห็นเหมือนกันและมี passion ในการเล่นฟุตบอลเหมือนกันเอาตามนี้ขอให้โชคดีในการผจญภัยครั้งใหม่ที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนั่นเองนะโดยเดวิดเดเฮเนี่ยเล่นในยูไนเต็ดไปเกิน ห้าร้อย นัด และเก็บคลีนชีทได้เกือบ สองร้อย นัดด้วยนั่นเอง แล้วก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หนึ่งสมัยในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะเมื่อปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นั่นเองนะจ๊ะเอาไปดูที่พวกพรีมาแล้วกันนะจ๊ะพี่มึงมาถามหน่อยนะช่วยกันโพสต์แชมป์รู้กันรู้แชมป์รู้กันก็รู้สี่แชมป์รู้ยุคแชมป์เปลี่ยนไปความเป็นเรื่องสล็อตก็ไม่ได้เป็นเปลี่ยนหลังเล่นดีเลยเดี๋ยว ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะโดยเทรนเนอร์คนใหม่อย่างอาร์เนอร์ฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะก็ออกมายืนยันว่าอยากจะเสริมทัพเสริมทีมแบบที่แฟนบอลบรรดาเดอะค็อปต้องการนะพวกแกนะเพียงแต่ว่าทีมที่มีอยู่ตอนนี้มรดกฟุตบอลจากเยิร์นคล็อปกุนซือเดอะนอร์มวันที่ลาทีมไปเนี่ยทิ้งไว้ให้มันโคตรจะแข็งแกร่งปึกปักอยู่แล้วนั่นเองทำให้การเสริมทัพมันยากไม่อยากซื้อใครมั่วๆซั่วๆมาลงสนามนั่นเองนะอาร์เนอร์สล็อตสัมภาษณ์แบบนี้หลังจากพาทีมถล่มเซบีปู เซบีย่าไป สี่ต่อหนึ่ง เมื่อวันก่อนนั่นเองจ้ะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าฮันเนอร์ในฐานะสโมสรแล้วเนี่ยนะเราพยายามจะหาขุมกำลังที่มันดีขึ้นเสริมขุมกำลังให้มันแข็งแกร่งขึ้นตลอดนั่นแหละแต่ว่าฮันเนอร์มันก็ไม่ง่ายกับการเสริมความแข็งแกร่งกับทีมที่มันดีอยู่แล้วฮันเนอร์เนอร์พูดมาตลอดแหละนะว่ามรดกทีมที่แข็งแกร่งจากพี่ เจ เค เนี่ยเราสามารถทำได้แต่ถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากจะเสริมทัพอยู่แล้วล่ะฮันเนอร์มันก็เป็นแบบนั้นเราจะทำให้ได้เรามีโอกาสแบบนั้นอยู่แล้วในการเสริมตัวเพียงแต่ว่าเราไม่อยากซื้อใครมามั่วๆซั่วๆแล้วก็ไม่อยากให้คุณพูดถึงข่าวลือไปเรื่อยไปเปื่อยด้วยนะฮันเนอร์อ้าวตามนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะได้ใครเข้ามาหรือเปล่าในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก่อนเริ่มฤดูกาลนี้นั่นเองนะจ๊ะสำหรับพี่พรีลิเวอร์พูลและฮันเนอร์สล็อตนะไปต่อกันที่กัปตันทีมจอมแกร่งนะจ๊ะเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะเซนเตอร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะล่าสุดออกมาพูดเหมือนที่ฮันเนอร์อาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนบ้านเดียวกันพูดเลยว่าอยากจะเสริมทีมเหมือนกันเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเสริมทัพนะและมั่นใจว่าก่อนตลาดครั้งนี้ปิดเนี่ยลิเวอร์พูลจะมีตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาแน่นอนนะโดยถ้านับตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวเลยนะในพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงห้าลีกใหญ่ที่ยังไม่ซื้อใครเข้าสู่สังกัดใหม่เลยนะจ๊ะโดยฟานไดค์ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าอืมได้ยังมองบวกอยู่นะได้มั่นใจแต่เราก็ควรจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นสักคนหนึ่งเข้ามานั่นแหละเพราะอะไรรู้ไหมฤดูกาลมันยาวนานเหลือเกินแล้วเราลงเล่นตั้งสามสี่รายการแบบนี้ได้มั่นใจว่าสตาฟโค้ชทุกคนเนี่ยพยายามทำงานอยู่เบื้องหลังบอร์ดบริหารทุกอย่างเนี่ยนะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อให้สโมสรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดทุกรายการที่เราแข่งขันเราจะต้องมั่นใจว่าเราจะได้ลุ้นทุกอย่างเพราะฉะนั้นได้เชื่อมั่นในทีมบอร์ดบริหารของเราแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องเกิดขึ้นบ้างแหละเพราะฉะนั้นการเสริมทัพต้องเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าสัญญาของไดตอนนี้ยังไม่ได้เจรจาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลรอเสริมทีมกันก่อนก็แล้วกันนะ นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะพูดถึงสถานการณ์ของลิเวอร์พูลว่ายังไงยังไงก็ต้องเสริมทัพส่วนสัญญาใหม่ของเขาเองยังไม่มีความคืบหน้าใดๆนะเอาหนึ่งคนที่ออกไปเรียบร้อยนั่นคือฟาบิโอคาร์วาโยนั่นเองนะจ๊ะตัวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ย่าง ยี่สิบสอง ขวบของพี่ลิเวอร์พูลนะปัจจุบันกลายเป็นนักเตะใหม่ของเบรนท์ฟอร์ดหรือว่าผึ้งน้อยกลอยใจในพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยนะค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์บวก add-on อีก เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์จะไปจบที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เลยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วสร้าง Impact Challenger Thunderdome ไม่ได้ถูกปล่อยยืมตัวไปที่ อาร์ บี ไลป์ซิกไปที่ Hull City และกลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วง pre-season ก็เล่นได้ดีนะยิงประตูใส่แมนยูไนเต็ดได้ด้วยแต่สุดท้ายโดนปล่อยแบบถาวรไปให้เบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีทั้งเซาท์แฮมป์ตันและเบรนท์ฟอร์ดนะแต่สุดท้ายลิเวอร์พูลเลือกขายให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปนั่นเองเซ็นสัญญากันยาว ห้า ปีเลยสำหรับทางด้านของฟาบิโอคาร์วาโยนั่นเองนะจ๊ะเอาโชคดีในเส้นทางใหม่นะจ๊ะเอาขยับไปดูที่สถานการณ์ขาดรักอย่างเชลซีกันบ้างนะพวกแกนะล่าสุดเนี่ยนะตลาดซื้อขายของเชลซีโอ้โหมันซื้อกันแบบยุบยับยุบยับประตูในทีมชุดใหญ่ตอนนี้แปดคนเข้าไปแล้วนะล่าสุดเป็นข่าวว่าจะดึงตัวชอลเฟลิกนะจ๊ะกองหน้าตัวสำรองทีมชาติโปรตุเกสของแอตเลติโกมาดริดมาแบบถาวรอีกหนึ่งครั้งนะก่อนหน้านี้เคยยืมตัวมาแล้วนะเมื่อมกราคม สองพันยี่สิบสาม ลงเล่นไป ยี่สิบ นัดยิงไป สี่ ประตูแต่ ก็ไม่ได้สร้าง Impact อะไรมากมายเท่าไหร่ก็แฟนๆก็ตกใจว่าตกลงค่าตัวร้อยกว่าล้านนี่เล่นได้แค่นี้เหรอก็เลยส่งกลับไปที่แอตมาดริดแต่ก็ไม่มีปัญหากับแอตมาดริดกับแฟนบอลทำให้อยู่ไม่ได้เตรียมจะย้ายอีกรอบหนึ่งนะโดยฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเขาก็รายงานว่าตอนนี้จอร์จเมนเดสซูเปอร์เอเย่นของชาวเฟลิกเนี่ยเจรจากับบอร์ดบริหารของเชลซีเรียบร้อยในการย้ายมาอยู่กับเชลซีแบบถาวรอีกหนึ่งรอบเป็นการย้ายถาวรในรอบนี้นะโดย เรื่องนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวโยงกับการย้ายทีมของคอนนอร์เดอะซุปไก่ก้อนกาลาเกอร์กองกลางกัปตันทีมของเชลซีที่ย้ายไปอยู่กับแอตมาดริดสวนทางกันไปนั่นเองก็เลยถือฤกษ์ได้เจรจากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าไอ้ดีลของซามูโอโมริเดียนของแอตมาดริดก็ล่มไปเรียบร้อยนั่นเองนะอ่ะรอดูแล้วว่าจาเฟลิกกลับมารอบนี้จะดีแค่ไหนนะจ๊ะ ทีนี้พอมันมีคนเข้ามันก็ควรจะต้องมีคนออกเพราะว่าเรื่องของกฎ Financial Fair Play เรื่องของการจัดทัพต่างๆนานาของเอนโซ มาเรสกากุนซือหัวสวยอีกหนึ่งคนของเชลซีเนี่ยมันก็ไม่ง่ายทำให้สองคนที่เป็นข่าวว่าถ้าการมาของชาวเฟลิกสำเร็จเนี่ยนะสองคนนี้มีผลกระทบและอาจจะต้องย้ายออกนั่นคือโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็ราฮิมเดอะนูริงสเตอร์ลิงนั่นเองนะจ๊ะโดยรายของโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยตกเป็นข่าวกับสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะว่าสนใจจะดึงมาดูเอเก้ไปลากเลยที่เซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค <laughs> เซนต์เจมส์พาร์คนั่นเองนะจ๊ะโดยดีลของไรนสเตอร์ลิงอีกหนึ่งคนก็เป็นยูเวนตุสม้าลายจากเกาโชสไตรเตอรี่ที่สนใจเพียงแต่ว่าค่าเหนื่อยของราฮีมพวกแก สามแสน ปอนด์โคตรแพงเชลซีจ่ายอยู่ตอนนี้ทำให้ยูเวนตุสบอกว่าเฮ้ยกูจ่ายไม่ไหวตังกูไม่ค่อยมีเอางี้ถ้าจะย้ายจริงขอยืมก่อนได้ไหมและช่วยกันออกค่าเหนื่อยอย่างคนละครึ่งหรืออะไรแบบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นทำให้สองดีลนี้มีโอกาสจะเป็นขาออกของเชลซีในช่วงตลาดที่เหลือนะถ้าชัวเฟลิกย้ายมานะจ๊ะราฮีมไปยูเว่โนนี่ไปนิวคาสเซิลสองคนย้ายไปทีมเสื้อขาวดำทั้งคู่เลยนะถ้าเกิดขึ้นนะเอ้าไปดูกันที่สมาคมนักบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า พี เอฟ เอ กันบ้างนะพวกแกนะล่าสุดประกาศแคนดิเดตรายชื่อนักบอลดาวรุ่งที่ลุ้นรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ออกมาเรียบร้อยนะมีทั้งหมด หก คนนะจ๊ะโอ้โหแต่ละคนนี่จีจ้าแซบลิ้นทั้งนั้นเลยนำมาโดยโคเดอะหนาวเนพพาเมอร์นะตัวรุกทีมชาติของเชลซีนะจ๊ะบุคาโยคาเมกาซาก้าสตาร์บอยจากไอ้ปืนใหญ่แฟนไปแดงอาร์เซนอลนะจ๊ะอาเลฮันโดการาชายการาโชนิวเดอะมุ่งจากแมนยูไนเต็ดนะคอบบี้เดอะของใหม่เมนูก็จากยูไนเต็ดชาวเปโดจากไบรตันนะจ๊ะแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซเมื่อซีซั่นก่อนตอนนี้ย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยนะโดยเขาบอกว่าตัวเต็งตอนนี้ก็คือโคเดอะหนาวเนพพาเมอร์นะจ๊ะยิงไปยี่สิบสองประตูกับอีกสิบเอ็ดแอสซิสต์ให้กับเชลซีเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะพอฤดูกาลก่อนนู้นเนี่ยเป็นบุคาโยไคเมกาซาก้าสตาร์บอยจากอาร์เซนอลคว้ารางวัลไปนะอ่ะต้องรอดูสุดท้ายแล้วรางวัลนี้จะตกไปที่ใครแต่หกคนนี้ถือว่าเหมาะสมด้วยประการทละปวงนะจ๊ะไผก็ได้ไผก็ได้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ตกกระจายเหมือนกันนะ The Athletic เขารายงานซึ่งอันนี้เชื่อถือได้นะพวกแกนะเขาบอกว่าวินิซิอุสจูเนียร์หรือว่าวินนี่ตัวรุกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดราชาชุดขาวเนี่ยนะเกือบได้ย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของซาอุดิโปรลีกแล้วก่อนหน้านี้แต่เจ้าตัวเนี่ยตัดสินใจปฏิเสธและอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปนั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ย The Athletic เขารายงานว่ากองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียชื่อกองทุนโคตรเจ๋งอ่ะคือประกาศให้รู้เลยว่ากูรวยอ่ะกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาตินะเขาบอกว่าหานักเตะสักหนึ่งคนที่จะเข้ามาเป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นอ่า brand ambassador ให้กับซาอุดิอาระเบียในการที่จะโน้มน้าวให้ฟีฟ่าเนี่ยเลือกซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพัน สามสิบสี่ นะแล้วก็เลยติดต่อไปที่เอเย่นของวินิซิอุสจูเนียร์รวมไปถึงมาดริดว่าขอดึงตัวมาได้ไหมเพื่อจะให้วินนี่เนี่ยมาเป็นตัวแทนของซาอุดิอาระเบียในการ bid เพื่อจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ นะแต่สุดท้ายมาดริดกับวินิซิอุสก็คุยกันแล้วแล้วก็ตกลงปลงใจเหมือนกันว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไม่ย้ายทีมเด็ดขาดเพราะจริงๆเนี่ยค่าฉีกสัญญาของวินิซิอุสอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านยูโรเออซึ่งถ้าเกิดได้กองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุมันยอมจ่ายพันล้านยูโรนี่คือบ้าไปเลยนะแต่สุดท้ายดีลนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะก็ถือเป็นหนึ่งเรื่องที่แอบช็อกเหมือนกันถ้าเกิดขึ้นจริงนี่ทำให้ราคานักเตะมันจะเฟ้อไปถึงขนาดไหนเพราะว่าดีลของเนย์มาร์เมื่อตอนนู้นเนี่ยสองร้อยยี่สิบสองล้านยูโรยังเฟ้อมาถึงปัจจุบันนี้ไม่หายเลยนะเอาอีกหนึ่งเรื่องของเรอัลมาดริดกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะวางตัวนี้ไว้เป็นตัวแทนของดานี่คาราบาวเฮ้ดานี่กาบาคาวแบ็คขวาทีมชาติสเปนนะจ๊ะโดยนักเตะคนนั้นก็คือดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเล็งเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายแบ็คขวาวัยยี่สิบห้าขวบของแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะโดยล่าสุดเด็กกิมมี่สปอร์ตเขารายงานมาบอกว่ามาดริดตอนนี้มองหาแบ็คขวาที่จะมาแทนที่ดานี่กาบาคาวในช่วงจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะแล้วก็เล็งไปที่ดาโลก่อนหน้านี้มีข่าวกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์วิศวชัยพันธ์อาโนด้วยขวัญใจน้องนิกเขาแต่ข่าวนั้นก็ซาไปเพราะว่าเทรนต์ก็ยังไม่ต่อสัญญาแต่ว่าดูเหมือนเทรนต์ก็คงไม่อยากย้ายทีมหรอกเพราะเป็นเด็กบ้านลิเวอร์พูลต่างจากดาโลที่เคยย้ายแบบยืมตัวไปอยู่กับมิลานมาแล้วแล้วก็กลับมาอีกรอบกับยูไนเต็ดและตอนนี้ก็ดูเหมือนจะยึดตำแหน่งแบ็คขวาถาวรได้หลังจากการย้ายออกไปของอารอนวาบิซาก้าและถ้านุสแซมัสราอุยย้ายมาก็คงจะไปเล่นแบ็คซ้ายแทนที่ลุคชอที่ยังไม่ฟิตอะไรแบบนี้ทำให้มาดริดเนี่ยมองว่าเฮ้ยไอ้ดาโลนี่แหละเหมาะกับการจะมาสืบทอดตำแหน่งแบ็คขวาที่ซานติอาโกเบนาเบลนั่นเองนะจ๊ะเอาว่าอย่างนี้แล้วกันนะจะย้ายก็ย้ายได้แต่ขอค่าตัวให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยก็แล้วกันเด้อสูอีกหนึ่งเรื่องที่ฟังกันมาทุกตลาดซื้อขายนักเตะเลยตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมานั่นคือการลงทะเบียนนักเตะไม่สำเร็จของบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินจากลาลิกาสเปนนะจ๊ะล่าสุดเซ็นสัญญาได้ตัวดานี่เดอะขาวสะอาดโอโมมาจากอาเบไลป์ซิกเรียบร้อยด้วยค่าตัวเนี่ยประมาณ ห้าสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on อีก เจ็ด ล้านยูโรแต่ลงทะเบียนไม่ได้เพราะบาร์ซ่าตอนนี้ยังติดลบในงบดุลบัญชีอยู่ถึง หกสิบ ล้านยูโรนั่นแปลว่าตอนนี้การลงทะเบียนโอโมจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าบาร์เซโลนาจะเคลียร์หนี้ตรงนี้ให้มาหักกบลบหนี้ให้มันเสมอกันที่ศูนย์บาทศูนย์ยูโรอะไรประมาณนี้นะโดยก่อนหน้านี้บาร์ซ่าพยายามจะหากลุ่มทุนเข้ามาซื้อหุ้นบาร์ซ่าวิชั่นในช่วงก่อนหน้านี้แต่ก็ยังคงขาดทุนอยู่ถึง หกสิบ ล้านยูโรเพียงแต่ว่าตอนนี้บาร์ซ่าก็ไปเจรจากับไนกี้นะพันธมิตรการผลิตชุดของบาร์เซโลนาแล้วก็ Spotify สปอนเซอร์กลางหน้าอกว่าเฮ้ยช่วยหน่อยวะช่วยซื้อหุ้นบาร์ซ่าวิชั่นเพิ่มหน่อยจะได้เอาเงินตรงนี้ไปหักกบลบหนี้แล้วก็จะได้ลงทะเบียนนักเตะได้นั่นเองนะซึ่งเรื่องนี้แฟนที่เหมือน บาร์เซโลนาคันโยกอีกหรือเปล่าคันโยกอีกหรือเปล่าแต่แฟนบาร์ซ่าทุกคนยิ้มหวานแล้วสบายมีข่าวทุกปี สามสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะมาแล้วว่าลงไม่ได้ลงไม่ได้สุดท้ายลงได้ทุกคนวันนั้นเจ๊ดำก็เชื่อว่าคาเบียเตบาสประธานลาลิก้ามันก็เดี๋ยวมันก็หยวนให้บาร์เซโลนาลงทะเบียนนักเตะจนได้นั่นแหละนะไปต่อกันที่แอตเลติโกมาดริดนะจ๊ะล่าสุดปิดดีลอีกหนึ่งคนอย่างเป็นทางการทางราชบุรีเฮ้เรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับฮูเลียนเดอะแมงมุมอาร์วาเรสนะจ๊ะศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะด้วยค่าตัวแพ็กเกจรวม add-on ทุกอย่างอยู่ที่ แปดสิบสอง ล้านปอนด์โหดมากสัญญา หก ปีนะโดยค่าตัวเบื้องต้นจะจ่ายที่ หกสิบสี่ ล้านปอนด์นะจ๊ะแล้วก็จะมี add-on เพิ่มเติมนู่นนั่นไปทะลุที่ แปดสิบสอง ล้านปอนด์ได้เลยสำหรับฮูเลียนอัลวาเรสนะเจ้าตัวเนี่ยนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยกับแมนซิตี้รวมไปถึงคว้าแชมป์โลกแชมป์โคปาอเมริกากับอาร์เจนตินาด้วยนั่นเองนะหนึ่งร้อยสามนัดกับซิตี้ยิงไปสามสิบหกประตูกับสิบแปดแอสซิสต์แล้วก็ย้ายมาจากลิเวอร์พูลเมื่อสองฤดูกาลก่อนด้วยค่าตัวแค่สิบสี่ล้านปอนด์แต่ย้ายออกไปแปดสิบสองล้านปอนด์โอ้โหซิตี้นี่นอกจากโหดในสนามแล้วนอกสนามก็เก่งเหลือเกินนะกับบอร์ดบริหารชุดนี้นะไปดูอีกหนึ่งคนนะจ๊ะที่มีข่าวกับบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาว่าจะย้ายทีมสำหรับนิโก้วิลเลียมส์นะตัวรุกฝั่งซ้ายทีมชาติสเปนที่เพิ่งคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันมาเนี่ยนะสำหรับทีมชาติสเปนเนี่ยนะก่อนหน้านี้สวมหมายเลข สิบเอ็ด กับบิลเบาล่าสุดเปลี่ยนเบอร์มาสวมเบอร์ สิบ เรียบร้อยนะตัวเป็นหมายเลขเก่าของอีเกมูเนอินอดีตตำนานของบิลเบาที่ย้ายจากทีมไปช่วงก่อนเปิดฤดูกาลนี้นั่นเองนะโดยก่อนหน้านี้สปอร์ตสื่อในสเปนเขารายงานว่าปีกวัย ยี่สิบสอง ปีเนี่ยตัดสินใจย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนเบอร์จากเบอร์ สิบเอ็ด มาเป็นเบอร์ สิบ เรียบร้อยแล้วเจ้าตัวให้สัมภาษณ์แบบว่าอืมโก้เองก็ภูมิใจนะฮะที่ได้สืบทอดเบอร์ สิบ ต่อจากพี่มูเนอินนะฮะโก้อยากจะสร้างประวัติศาสตร์เยอะแยะเลยฮะเหมือนที่พี่มูเนอินทำได้นะฮะเพราะว่าเขาคือตำนานของพวกเราฮะเอาตามนี้เดี๋ยวรอดูว่าการเปลี่ยนเบอร์ครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการย้ายทีมจริงหรือเปล่าสำหรับนิโก้วิลเลียมส์นั่นเองนะกับหมายเลขสิบคนใหม่ของบิลบาวจ้ะไปดูกันที่เลาตาโรมาร์ติเนสกันบ้างนะศูนย์หน้ากัปตันทีมของงูใหญ่อินเตอร์มิลานไม่ใช่เอ็นอาร์นะอินเตอร์มิลานนะจ๊ะในวัย ยี่สิบหก ย่าง ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยนะทะลุไปถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นู่นเลยนะโดยก่อนหน้านี้เลาตาโรตกเป็นข่าวเยอะมากพวกแกว่าจะย้ายทีมมั่งเงินค่าเหนื่อยมันน้อยไปอยากไปประสบความสำเร็จที่อื่นแต่หลังจากช่วงหลังอินเตอร์มิลานกลับมายิ่งใหญ่คว้าสกูเดโตได้เนี่ยนะเลาตาโรเองก็เลยอยากจะอยู่อินเตอร์ต่อแล้วก็กลายเป็นคนสำคัญของสโมสรไปเรียบร้อยรวมถึงสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยแล้วก็ต่อสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เรียบร้อยรับค่าเหนื่อยเพิ่มจากเดิมเนี่ยที่ประมาณ หก ล้านยูโรขยับมาเป็น เก้า ล้านยูโรต่อฤดูกาลนั่นเองนะสำหรับลาตาโรมาร์ติเนสอยู่ยาวกับงูใหญ่จ้า ไปต่อที่คู่ปรับร่วมเมืองของอินเตอร์มิลานอย่าง เอ ซี มิลานปีศาจแดงดำกันบ้างนะล่าสุดก็ปิดดีลอีกหนึ่งคนนะแบ็กซ้ายขวัญใจพี่ต้นตัวเทพฟุตบอลหรือว่าพี่ต้นร่างทองอย่างเอเมอร์ซงโรยาลนั่นเองนะจ๊ะแบ็กขวาอดีตผู้เล่นของทอตแนมฮอตสเปอร์นะจ๊ะก็ตัดใจย้ายไปอยู่กับมิลานเรียบร้อยนะด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรบวกกับ add-on อีก สอง ล้านยูโรนะโดยจะเซ็นสัญญากับมิลาน สี่ ปีมีออปชั่นเพิ่มอีก หนึ่ง ปีรับค่าเหนื่อยฤดูกาลละ สาม ล้านยูโรนั่นเองโดยจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ให้กับมิลานนะจ๊ะและถือเป็นนักเตะคนที่ สาม ในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ของมิลานต่อจากอัลบาโร โมโรต้าศูนย์หน้ากัปตันทีมชาติสเปนนะแล้วก็สตราฮินยา พาฟโลวิชเซนเตอร์แบ็กจากเรดบูลซาลซ์บวกนั่นเองนะโดยเอเมอร์ซงโรยอลเนี่ยเล่นให้กับสเปอร์ไปเกิน หนึ่งร้อย นัดนะในช่วง สาม ปีที่เขาอยู่กับถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนั่นเองนะจ๊ะเอาโชคดีในเส้นทางใหม่สำหรับคนรักของพี่ต้นร่างทองเอเมอร์ซงโรยอลนะจ๊ะอ่ะปิดท้ายที่อีกหนึ่งคนนะจ๊ะแหมแทมมี่เอบราฮัมนะจ๊ะอดีตศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษของเชลซีซึ่งปัจจุบันเล่นกับโรม่าเนี่ยนะก็อยากจะกลับมาทำผลงานให้ดีครั้งในฤดูกาลที่จะมาถึงเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บเข่า พักยาวเลยนะก็เสียตำแหน่งให้กับโรเมลูลูกากูไปอะไรแบบนี้นะล่าสุดเจ้าตัวมีข่าวว่าจะถูกปล่อยตัวจากโรม่าไปอยู่กับมิลานกับยูเวนตุสแบบยืมตัวแบบขายขาดว่านไปแต่เขายืนยันว่าเขาจะไม่ย้ายไปไหนถ้าออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดกเฮ้ยไม่ใช่นั่นพี่ก้องแล้วเขาจะอยู่กับโรม่าต่อไปเขาสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าเอ่ออับบอกเลยนะอับอ่ะย้ายมาโรม่าเพราะอับอยากจะเล่นฟุตบอลและอับมี passion มากเลยอยากจะลงเล่นเพื่อช่วยโรม่าตลอดอับเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วคิดบวกเสมอละเออมึงบวกกูไหมล่ะอืมคนละบวกแล้วนั่นแหละนี่คือความพร้อมครั้งแรกของอับเลยหลังจากอับหายเจ็บนะเพราะนั้นฤดูกาลนี้อับอยากจะโชว์ให้เห็นว่าอับกลับมาแล้วโอเคละข่าวลือต่างๆนานามันก็ดีแหละแปลว่าอับเนี่ยนะได้รับความสนใจจากทีมอื่นแต่อับอยู่กับโรม่าและอับพร้อมจะทำให้เต็มที่ที่สุดอ่ะตามนี้นั่นคือทามี่เอบราฮัมนั่นเองนะจ๊ะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ของเจ๊ดำฝากด้วยก็แล้วกันนะยี่หอยหลอดนะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตาฉันอวยพรทุกครั้งเลยขอให้พวกแกมีความสุขมากๆนะจ๊ะในสัปดาห์นี้นะเจอเรื่องอะไรยากๆเจออุปสรรคสู้มันเข้าไว้ยิ้มกว้างๆเข้มแข็งเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนทุกเรื่องนั่นแหละขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามนะฟุตบอลเฟรนด์ถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนนะจ๊ะหกโมงเย็นกับพี่ชายเจ๊ดำเองนะพี่จอมบอบูนะจ๊ะแหมวันนี้ฟาดฟาดฟาดแบบคมๆเลยทั้งยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลพี่พรีนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยหกโมงเย็นรอดูเด้อส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย